สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวันนะครับผม ถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณ วันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์นะครับ พร้อมให้ทีเด็ดครับศึกวันลุมพินีครับ 131 ในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2568 นะครับผม วันนี้ครับ 3 คู่ที่คัดมาให้นะครับผมมารับชมรับฟังกันครับผม เป็นคู่ที่ 6 ของรายการนะครับผมเป็นคู่ระหว่างเจ้าลุสตัมนะครับยูนุซอฟครับมาเจอกับเพชรสุขุมวิทต้อมทุ่งใหญ่นะครับ เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวท ทางด้านเจ้าลุสตัมนะครับ นักชกจาก รัสเซียนะครับผม ส่วนสูงนี่ 173 เซน อายุ 18 ปีนะครับผมทำการชกในวันลุมพินีมาทั้งหมดนะครับ เจ้าตัวชกมา 5 ไฟต์ชนะรวด 5 ไฟต์นะครับผมไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับผมถือว่าสถิติโหดอยู่นะครับ ส่วนทางด้านเพชรสุขุมวิทนะครับผมเพชรสุขุมวิทนี่ก็นักชกจากไทยเรานะครับผม ส่วนสูง 170 เซนครับวัย 27 ปี เป็นรุ่นพี่นะครับ อายุห่างกันนี่เกือบเท่าตัวนึงเลยนะครับ เพชรสุขุมวิทนะครับ เจ้าตัวเนี่ยชกในวันมาทั้งหมดนะครับ 9 ไฟต์นะครับ มีชนะ 4 นะครับ แพ้ไป 5 ไฟต์ก็ถือว่าฟอร์มนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม สไตล์การชกของทั้งคู่ทางด้านลุสตัมนะครับก็เป็นมวยประเภท ไวครับ เป็นมวยหมัดครับ เตะขาต่อยหมัดเข้าออกรวดเร็ว สเต็ปเท้าดี ก็ถือว่าเป็นนักชกอีกหนึ่งตัวในรุ่นนี้ที่มองว่าเก่งนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ส่วนทางด้านเพชรสุขุมวิทนี่ก็เป็นมวยสไตล์มวยบู๊ครับผมเดิน เตะเดินต่อยแต่ว่าอาวุธจะดูช้านะครับผมจะดู ไม่ไวเท่าเจ้าลุสตัมนะครับ คู่นี้นะครับผมส่วนตัวแล้วนะครับ ผมมองไปที่เจ้าลุสตัมตัวเดียวเลยนะครับ ผมมองว่าสถิติที่ชกไว้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ชนะตัวเก่งๆมาเยอะนะครับ แล้วก็ ความไวเนี่ยดูว่าทางด้านของไวกว่าเพชรสุขุมวิทเยอะนะครับ วันนี้ครับ ไปที่นักชกฝ่ายแดงเจ้าลุสตัมนะครับ ส่วนคู่ถัดมานะครับผมให้ไปกันที่รองคู่เอกเลยนะครับ เป็นคู่ระหว่างพันลิตรนะครับ ลูกเจ้าแม่สายวาลีครับมาเจอกฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะครับ คู่นี้ก็เป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ มาดูทางด้านของพันลิตรกันหน่อยนะครับ พันลิตรนี่เป็นนักชก วัย 28 ปีสูง 168 เซนนะครับ ทำการชกในวันมาทั้งหมดเนี่ยชกมา 12 ไฟต์นะครับ แพ้ชนะอย่างละครึ่งครับ ชนะ 6 แพ้ 6 นะครับ ก็ มีชนะน็อก2ไฟต์นะครับผม 6 ไฟต์ที่เจ้าตัวแพ้มานะครับ เจ้าตัวเนี่ยแพ้น็อก5ไฟต์เลยนะครับผม ก็ถือว่า เป็นนักชกที่ กล้าบวกกล้าแลกนะครับกล้าปะทะทรงประมาณนี้นะครับ ส่วนทางด้านของกฤษณะนะครับ นักชก วัย 24 ปีครับ สูง 170 เซน ชกในวันมาทั้งหมด 3 ไฟต์ชนะคะแนน 2 ไฟต์นะครับ แล้วก็มาแพ้ให้แอนต้าคาเซมนะครับ 1 ไฟต์นะครับ มาดูสไตล์การชกของทั้งคู่หน่อยทางด้านพันลิตนี่ก็เป็นมวยประเภท fighter นะครับ แลกกล้าชนนะครับ เดินบทเดินบี้เดิน ติดติดดีนะครับผม ส่วนทางด้านเจ้ากฤษณะนี่ก็ เป็นประเภทมวยฝีมือครับ ประเภทดอดักจังหวะประมาณนี้นะครับผม คู่นี้นะครับในมุมมองความคิดผมเนี่ยทางด้านของพันลิตเนี่ยหนักจริงครับ เดินบทเดินบี้แต่หลวมครับ เจ้าตัวเนี่ย ถ้าหลวมนี่ผมมองว่าโดนกฤษณะสอยแน่นอนครับ คู่นี้ครับในมุมมองผมชอบไปที่ นักชกฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทางด้านของกฤษณะดาวเด่นมวยไทยนะครับ มาดูคู่ที่ 3 ที่ผมให้ไว้นะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่เอกของรายการนะครับ ก็สุริยันเล็กนะครับ พอเย็นยิ่งนะครับ มาเจอกับเดโชบอบริลักษ์นะครับ คู่นี้ก็เป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ มาดูทางด้านนักชก ฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ ทางด้านของสุริยันเล็กนี่ ก็ส่วนสูงนี่160 เซนครับวัย 29 ปีนะครับ ทำการชกในวันมาทั้งหมด 13 ไฟต์แล้วนะครับผมก็มีชนะไป 9 ไฟต์แล้วก็แพ้ 4 นะครับ เจ้าตัวแพ้ 4 ไฟต์ไม่เคยแพ้น็อกนะครับผมแพ้คะแนนทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ใน 9 ไฟต์นี่มีชนะน็อกไป 6 ไฟต์นะครับผมแล้วก็กรรมการยุติ 1 ไฟต์ แล้วก็ชนะคะแนน 2 ไฟต์นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มนี่ดูดีใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่า เป็นนักชกที่ ฟอร์มจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มาดูทางด้านเดโชนะครับเดโชนี่ก็นักชกวัย 22 ปี สูง 175 เซนนะครับทำการชกในวันมาทั้งหมดนี่ 3 ไฟต์มีชนะอีสานเหนือ 2 ไฟต์นะครับ ล่าสุดครับ ก็แพ้ให้สุริยันเล็กนะครับผม คู่ชกในวันนี้เลย คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในไฟต์ที่แล้วนะครับ ผลัดกันนับมาเลยในไฟต์ที่แล้วสุริยันเล็กนี่ได้นับไป2นะครับเดโชได้นับไป1นะครับ เปรียบเทียบสไตล์การชกกันนี่ทางด้านของสุริยันเล็กนี่ก็เป็นมวยประเภทบู๊เดินนะครับเตะขาต่อยหมัด หนักแรงครับถ้าโดนนี่มีสิทธิ์หล่นได้เลยนะครับ ต้นๆนะครับ เดโชนี่ดั้งเดิมตอนชกมวยไทยก็เป็นมวยเข่าฝีมือ ประเภทคล้องรัดตีเหนียวแน่นนะครับ มาชกในวันนี่ก็ปรับเปลี่ยนกติกาครับเป็นปรับเปลี่ยนสไตล์การชกนะครับ ประมาณว่ารอดักจังหวะสวนหมัด เตะออกแข้งได้ดีนะครับ ก็ยังมี รูปทรงมวยไทยให้เห็นอยู่นะครับ มวยไทยที่ชก 5 ยกนะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ถ้าไฟต์ที่แล้วเนี่ย ผมมองว่าต้นๆเดโชดีกว่าเลยนะครับ ใน 2 ยกแรกนะครับ ด้วยรูปร่างที่ตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับ สุริยันเล็กนี่ก็ไฟต์ที่แล้วนี่ก็ตัวเล็กกว่าชัดเจนนะครับ แต่ก็หัวจิตหัวใจดีสู้ดีนะครับผม รูปเกมเนี่ยผมมองว่าวันนี้ทางด้านของเดโชนะครับ น่าจะ ไม่แลกไม่ปะทะเท่าไหร่นะครับ ประเภทรอดักสวนจังหวะประมาณนี้ครับ เพราะว่าไฟต์ที่แล้วนี่ไปแลกก็เข้าทางสุริยันเล็กเรียบร้อยนะครับผมโดนกดนับไปเลย 2 นับ วันนี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่เดโชบอบริลักษ์อยู่นะครับผม ได้ใหญ่ได้สดด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟต์ที่แล้วนี่แพ้มาก็จริงนะครับ ไปพลาดโดนนับครับผม ถ้าไม่โดนนับ ผมว่ารูปเกมมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบนะครับผม วันนี้ไม่แลกไม่ปะทะครับ ขอให้เดินเล่นฝีมือ ดักจังหวะสวนแม่นๆ วันนี้มองไปที่เดโชบอบริลักษ์นะครับผม นักชกฝ่ายน้ำเงินครับ วันนี้ครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับศึกวันลุมพินีนะครับผมถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ถ้าชอบก็ตามกันไปได้นะครับ ไม่ชอบยังไงก็สวนกันครับ เราไม่ว่ากันนะครับผม วันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับผมใหม่ในวันหน้าครับ สวัสดีครับ